เปิดโผ ยี่สิบสอง หุ้นเด่นรับอานิสงส์รัฐ ช่วง สี่ เดือนก่อนยุบสภา การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับตลาดหุ้นไทย การเปลี่ยนแปลงในนโยบายเศรษฐกิจสามารถส่งผลต่อตลาดหุ้นได้อย่างไร เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในนโยบายเศรษฐกิจของประเทศมักจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นอย่างมาก และในครั้งนี้เราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจากการเปิดตัวโครงการคนละครึ่ง พลัส ซึ่งเป็นการต่อยอดจากโครงการเดิมเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายของรัฐบาล โครงการนี้มีเป้าหมายในการช่วยเหลือประชาชนและผู้ประกอบการในประเทศ โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนได้รับประโยชน์มากกว่าเดิม และสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการรายย่อยเข้มแข็งขึ้น ทั้งในการลดภาระค่าใช้จ่ายและสร้างรายได้ใหม่ แต่ข้อสงสัยที่เกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนแปลงนโยบายนี้จะส่งผลต่อตลาดหุ้นอย่างไร การเปิดตัวโครงการ คนละครึ่ง พลัส จะมีผลต่อหุ้นในกลุ่มไหน และมันจะส่งผลต่อการเศรษฐกิจของประเทศอย่างไร โครงการคนละครึ่ง พลัส และกลุ่มหุ้นที่ได้รับประโยชน์ โครงการคนละครึ่ง พลัส มีเป้าหมายในการสนับสนุนการใช้จ่ายของประชาชน โดยมีการเบิกเงิน เพื่อช่วยเหลือในการจ่ายค่าอาหารเครื่องดื่มของใช้ทั่วไป และบริการขนส่งสาธารณะ ซึ่งจะส่งผลต่อหุ้นในกลุ่มขนส่งโดยตรงและกลุ่มค้าปลีกอาหาร เครื่องดื่มทั้งนี้รวมถึงหุ้นในกลุ่มบริการความงามและท่องเที่ยว โดยอ้อม ซึ่งเป็นหุ้นที่มีโอกาสได้รับประโยชน์จากการเปิดตัวโครงการนี้ หุ้นในกลุ่มขนส่งโดยตรงเช่น BTS และ BEM จึงเป็นหุ้นที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์ตรงๆจากการเปิดตัวโครงการนี้ ซึ่งจะส่งผลต่อการเยาวชน และประชาชนในการเดินทางและใช้บริการขนส่งสาธารณะ นโยบายเร่งด่วน ห้า ข้อของกระทรวงคมนาคม นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมยังมีนโยบายเร่งด่วน ห้า ข้อที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง และการจราจร ซึ่งจะส่งผลต่อหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างโลจิสติกส์ ขนส่ง และรถเมล์ไฟฟ้า นโยบายนี้มีเป้าหมายในการเพิ่มประสิทธิภาพและความสะดวกในการขนส่ง และการจราจร ซึ่งจะส่งผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศ และสร้างโอกาสให้หุ้นในกลุ่มนี้ได้รับประโยชน์ การเปลี่ยนแปลงและความคาดหวัง การเปลี่ยนแปลงในนโยบายเศรษฐกิจและนโยบายขนส่งจากรัฐบาลนี้มีผลต่อตลาดหุ้นอย่างมาก แต่ก็ต้องรอดูว่าการเปิดตัวโครงการและนโยบายนี้ จะสามารถสร้างความคืบหน้าในเศรษฐกิจได้อย่างไร และมีผลต่อตลาดหุ้นอย่างไร บางโครงการอาจจะมีการใช้งบประมาณที่สูง และต้องใช้เวลาในการดำเนินการ จึงต้องติดตามและดูว่าความคืบหน้าของโครงการนี้จะเกิดขึ้นอย่างไรในช่วง สี่ เดือนก่อนการยุบสภา คำถามสำหรับความคิดเห็นของคุณ โครงการคนละครึ่ง พลัส และนโยบายเร่งด่วน ห้า ข้อของกระทรวงคมนาคมมีผลต่อตลาดหุ้นอย่างไร ตามความคิดของคุณ คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อเศรษฐกิจ และตลาดหุ้นในประเทศอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนโยบายเศรษฐกิจและขนส่งในประเทศไทย ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญสำหรับตลาดหุ้นและเศรษฐกิจคุณคิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในช่วงหน้าที่จะมา อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในบทความนี้ เพื่อเป็นที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและความเชื่อมโยงกันในเรื่องนี้